เข้าเทียบทุ่นแล้ว
วัวตุมบาลไง
ใช่
เป็นเรือคู่สำคัญในวันนี้ขออนุญาตครับด้วยความเคารพพี่รอดเมืองเพชรบุรี
เอาเลย
ต้องหมอมหน้ากันให้หมองกันให้หน้ามืดตึ๊ดตื้อเลยคู่นี้
ให้จำกันไม่ได้
เพราะว่าเป็นคู่สำคัญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ถูกต้อง
การวางแผนวางตัวฝีพายเป็นเรื่องสำคัญ
ขนลุกเลยนี่
ร่องน้ำแดงบอกได้เลยว่ามาจากกาฬสินธุ์
ท้ายท้ายนั่นเขียดน้อยอีสาน เปิดตัวแล้วเปิดตัวแล้ว
เขาวงนาวาวันนี้โคจรมาพบกับเพชรฆาตนายกจากจังหวัดพิจิตร
ฝีพายของเขาวง ชุดกำจัดเขียดน้อยอีสานผสมกับต่อตั้งมุกดาหาร
ใช่
ส่วนพันแสง หัวท้ายคนพิจิตรกลางแกดูกันเอาผมไม่บอก
แล้วเขาวงนาวานะเขาวงนาวาเมื่อคืนวานนะพักอยู่นู่นนะสิงห์บุรี
เขาวงให้เสื้อผมมาหนึ่งตัว
เออพักอยู่สิงห์บุรี
ส่วนพันแสง ให้ตังค์มาสองพันเมื่อเช้าเออ
โอ้โห
เอาสิ
แต่ที่แน่ๆถ้วยพระราชทานของพี่น้องชาวจังหวัดกำแพงเพชรจะเป็นของใครออก มาแล้ว
เอาละเว้ยไม่รู้ว่าใครซัดใครไว้ต่างคนต่างล้อกันมาห้าหกปีร่องน้ำแดงริมแม่น้ำปิงกันไว้สวนศาสนาสาวาสนีจิตร่องน้ำแดงเรือดีพันแสงอยู่ร่องน้ำตะวันร่องน้ำแดงเขาวงนาวาจากกาฬสินธุ์ไผ่บทไผ่เด็ดมาร่องน้ำตะวันพันแสงกันไม่ปล่อยชวนตีตลอดทะเลาะไม่เลิกไล่ขยี้ตีตื้นไล่ขยี้ตีตื้นสูตีดูดีตะบังตามสายตาพันแสงฉีกหนีมาก่อนฉีกหนีมาก่อนจะมองอีกทีเขาวงนาวาปีแล้วตามทันหรือไม่ทัน
ไม่รู้ว่าเขาวงนาวาจะตามทันหรือไม่ทันพันแสงได้ท่านั่นเกียร์ฉีกหนีมาก่อนจะฉีกหนีได้หรือว่าเรือสอนจากบนเพราะว่าเที่ยวนี้ต่างคนต่างฝ่ายต่างคนต่างอัดต่างคนต่างมันใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปถ้าพายอย่างนี้พ่อแม่ให้มาเท่าไหร่ใส่กันไปแล้วจ้า
เอาละครับผู้ชมที่รักที่เคารพยิ่งที่ชมอยู่ในสนามและที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วก็ฟังได้ขึ้นวิทยุขนาดนี้เรือชิงถ้วยพระราชทานสี่สิบฝีพายก็บอกว่าสูสีจูดีกันแน่นอนไม่มีใครยอมใคร
เอาละไว้เข้าทุนสุดท้ายเข้าทุนสุดท้ายประมาณร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายเขาวงนาวาเขาวงนาวากับเรือพันแสงพันแสงเริ่มไปโดนแสงอาทิตย์มีประกายวับวับปั๊มปั๊มไล่บดไล่บี้ไล่ขยี้ขึ้นมาแล้วพันแสงเริ่มตามยำตามดูดตามกระซวกขึ้นมาแล้วเขาวงว่ายังไงจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย
ห้าสิบเมตรสุดท้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพเพราะว่าทำการแสงแดดแผดเผาพันแสงวิ่งหนีเข้า
เดินใช่
โอ้โหเหลือเชื่อครับพี่น้อง
ขอเสียงปรบมือกับเรือคู่ชิงถ้วยพระราชทานหน่อยครับ
เฮ้
กรรมการตัดสิน ให้เรือร่องน้ำน้ำเงินพันแสงจังหวัดพิจิตรเป็นเรือชนะในเที่ยวแรก
ก็ให้
พันแสงจังหวัดพิจิตรเป็นเรือชนะในเที่ยวแรกครับ
หวานพอดีเรือออกก็พอดีจะ